วันนี้ผมมาเสนอไม่ได้ขายนะครับ ผมซื้อมาสั่งจากออนไลน์ นะครับ เป็นแว่น บลูทูธฟังเพลง รับโทรศัพท์ กันแดดได้หมด 200 บาท มันมีนะฮะราคาตั้งแต่ 200 บาท 100 กว่าบาท มีหลายยี่ห้อนะฮะ เป็นแว่นบลูทูธ ฟังเพลงก็ได้ อันนี้นะ ของผมซื้อมารุ่นนี้ไม่รู้ ก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไง เรามาเปิดดู แกะกล่อง เขาก็ให้มานี่กล่อง Made in China อันนี้เขาก็แกะกล่อง เขาก็ใส่อย่างนี้มา แต่บางเจ้าเห็นเขาบอกว่าเขามีกล่องให้นะ เนี่ย อันนี้ เป็นแว่นกันแดด นี่นะฮะ ก็เป็นรูปทรงนี้ มันมีหลายทรงนะครับ แล้วแต่ที่ว่าเราจะซื้อ อันนี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่ เนี่ย ไม่ใช่ชาร์จแบตเตอรี่สิ ชาร์จไอตัว Type C นะฮะ อันนี้ก็กันแดด แบบ UV ป้องกันได้นะ มีเสียงด้วยนะ เวลาเปิดเราก็มีปุ่มนะ อันนี้เป็นบลูทูธเป็นปุ่ม เนี่ยผมก็มองเนี่ย อันนี้ปุ่ม อันนี้ปุ่ม อันนี้ผมว่ารุ่นนี้น่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ มันมีอีกรุ่นหนึ่งมีหลายเจ้านะฮะ ถ้าเพื่อนๆที่จะซื้อนะ ก็ดูดูเอานะฮะว่า เจ้าไหนที่ดีที่สุด ทีนี้ผมพอดีไม่ได้สังเกตไง เห็นอย่างนี้สวยก็เอาลองมาเลย200กว่าบาท230กว่าบาทใช่ไหม
70
270รวมค่าส่งด้วยนะครับ เนี่ย ก็โอเค เราก็พอรับได้ เป็นยี่ห้อ มีแบรนด์มีอะไรของเขา ตามสภาพอะไรกดอะไรก็ไม่รู้อะยังเล่นไม่เป็นนี่เพิ่งแกะกล่องมา เลยไม่ทราบว่าเล่นยังไงเนี่ยดังติ๊กติ๊กกันเนี่ย นะอ่ะลองสวมดูสวม
ขึ้นไปไป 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 ขึ้นไปไป